สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน หรือที่มีชื่อย่อว่าสทศ เป็นองค์กรที่จัดตั้งขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบริหารจัดการ และดำเนินการเกี่ยวกับการศึกษา วิจัย พัฒนา และให้บริการทางการประเมินผลทางการศึกษา และทดสอบการศึกษาอย่างต่อเนื่องค่ะ เราไปติดตามชมกันนะคะว่าคณะกรรมการระดับสนามสอบประกอบไปด้วยใครบ้าง และวิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
คณะกรรมการระดับสนามสอบ มีตำแหน่งที่สำคัญประกอบด้วย 1. หัวหน้าสนามสอบ หัวหน้าสนามสอบเป็นประธานศูนย์เครือข่าย ผู้ที่ศูนย์สอบพิจารณาแต่งตั้งตามความเหมาะสม 2. กรรมการกลาง อัตรา1คนต่อ3ห้องสอบ สนามสอบที่มีขนาดใหญ่ที่มีหลายโรงเรียนมาสอบร่วมกัน สามารถแต่งตั้งกรรมการกลางฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายพยาบาล และตำแหน่งอื่น ๆ โดยพิจารณาตามความเหมาะสม และบริหารจัดการภายในวงเงินจัดสรรที่ได้รับ 3. กรรมการคุมสอบ อัตรา2คนต่อ1ห้องสอบ กรรมการคุมสอบในแต่ละห้องสอบให้มาจากต่างโรงเรียนกัน และกรรมการคุมสอบไม่คุมสอบนักเรียนตนเอง 4. นักการภารโรง อัตรา1คนต่อ5ห้องสอบ 5. เจ้าหน้าที่อื่นๆ เช่น เจ้าหน้าที่ตำรวจ หัวหน้าตึก สามารถพิจารณาแต่งตั้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมตามความเหมาะสม เพื่อดูแลความเรียบร้อยในสนามสอบ วิธีการทำงานของกรรมการคุมสอบ ก่อนเวลาสอบ 30 นาที 1. รายงานตัวต่อหัวหน้าสนามสอบ 2. รับ 1. ซองแบบทดสอบ 2. ซองกระดาษคำตอบ 3. ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2 มี2แผ่นต่อวิชา และตรวจสอบซองแบบทดสอบว่าชำรุด หรือมีการเปิดซองแบบทดสอบก่อนหรือไม่ พร้อมทั้งตรวจสอบใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2 ซองแบบทดสอบ และซองกระดาษคำตอบว่าตรงกับวิชาที่จะสอบ หากพบปัญหาให้รายงานหัวหน้าสนามสอบทันที ก่อนเวลาสอบ 20 นาที ตรวจสอบความเรียบร้อยภายในห้องสอบ เช่น บอร์ดนิทรรศการ อุปกรณ์หนังสือเรียน รวมทั้งสิ่งสนับสนุนที่มีเนื้อหาที่อาจส่งผลต่อความไม่โปร่งใสในการสอบ หากพบเห็นให้แจ้งหัวหน้าสนามสอบเพื่อดำเนินการแก้ไข ก่อนเวลาสอบ 15 นาที ให้กรรมการคุมสอบ ยืนประจำที่ประตูเพื่อตรวจหลักฐานของผู้เข้าสอบก่อนอนุญาตให้เข้าห้องสอบ ซึ่งปฏิบัติดังนี้ 1. ตรวจดูบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียน หากไม่มีให้ติดต่อหัวหน้าสนามสอบ 2. ตรวจดูรูปในบัตรประจำตัวประชาชน หรือบัตรประจำตัวนักเรียน เทียบกับตัวผู้เข้าสอบว่าเป็นบุคคลเดียวกัน จึงอนุญาตให้เข้าสอบ 3. ตรวจดูอุปกรณ์ของผู้เข้าสอบ อนุญาตให้ผู้เข้าสอบนำเฉพาะปากกา ดินสอ 2B ยางลบ และกบเหลาดินสอเท่านั้นเข้าห้องสอบ 4. แจ้งให้ผู้เข้าสอบ นั่งที่โต๊ะให้ตรงตามรายชื่อและหมายเลขที่นั่งสอบ โดยดูจากสติกเกอร์บนโต๊ะ และแผนผังที่นั่งสอบหน้าห้อง ก่อนเวลาสอบ 10 นาที 1. แจ้งตารางสอบ ระเบียบการสอบ และแจ้งให้ผู้เข้าสอบ ใช้ปากกาในการกรอกข้อมูล ใช้ดินสอดำ 2B ในการระบาย และในกรณีที่มีการแก้ไข ให้ใช้ยางลบ ลบให้สะอาด 2. ให้กรรมการคุมสอบนำซองบรรจุแบบทดสอบ แสดงให้ผู้เข้าสอบทั้งห้องได้เห็นว่า ซองอยู่ในสภาพเรียบร้อย 3. ให้ผู้เข้าสอบ2คนที่เป็นสักขีพยาน ลงลายมือชื่อเพื่อยืนยันความเรียบร้อยของซองแบบทดสอบ ในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2ทั้ง2แผ่น 4. กรรมการคุมสอบ แจกกระดาษคำตอบให้กับผู้เข้าสอบ เรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบ จากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยูตามที่สทศได้จัดเรียงมาให้แล้ว 5. เมื่อแจกกระดาษคำตอบครบทั้งหมด ให้แจ้งผู้เข้าสอบทุกคนปฏิบัติพร้อมกันตามลำดับดังนี้ 5.1 ตรวจสอบรายชื่อบนหัวกระดาษคำตอบ ว่าตรงกับชื่อตนเองและข้อมูลต่างๆบนหัวกระดาษคำตอบว่าถูกต้อง หากไม่ถูกต้องต้องแจ้งกรรมการคุมสอบทันที 5.2 ให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ก่อนเวลาสอบ 5 นาที 1. แจกแบบทดสอบ โดยยังไม่ให้ผู้เข้าสอบเปิดแบบทดสอบ กรรมการคุมสอบแจกแบบทดสอบให้ผู้เข้าสอบตามลำดับเลขที่นั่งสอบจากน้อยไปหามากเป็นรูปตัวยู 2. ให้ผู้เข้าสอบกรอกชื่อ สกุล เลขที่นั่งสอบ และสถานที่สอบ บนหน้าปกแบบทดสอบด้วยปากกา เมื่อถึงเวลาสอบ 1. แจ้งให้ผู้เข้าสอบ เปิดแบบทดสอบได้ 2. แจ้งให้ผู้เข้าสอบ เปิดนับจำนวนหน้าของแบบทดสอบว่าครบถ้วน หากแบบทดสอบหน้าใด หรือข้อใดพิมพ์ไม่ชัดเจน ให้แจ้งกรรมการคุมสอบ เพื่อเปลี่ยนแบบทดสอบฉบับใหม่ทันที 3. ประกาศให้ผู้เข้าสอบ อ่านคำชี้แจงให้เข้าใจ และเริ่มทำแบบทดสอบ โดยย้ำให้ชัดเจนว่า ให้ระบายคำตอบด้วยดินสอดำ 2B เท่านั้น หลังจากการสอบผ่านไปแล้ว 30 นาที 1. กรรมการคุมสอบนำใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้งสองแผ่น ให้ผู้เข้าสอบลงชื่อ และย้ำว่าให้ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อให้เหมือนกับในกระดาษคำตอบสทศ1 2. ระหว่างที่ผู้เข้าสอบลงลายมือชื่อ กรรมการคุมสอบต้องตรวจสอบข้อมูลของผู้เข้าสอบบนกระดาษคำตอบว่าถูกต้อง และให้กรรมการคุมสอบลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อกรรมการคุมสอบ 3. เก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบของนักเรียนที่ขาดสอบกลับคืน 4. ไม่อนุญาตให้ผู้เข้าสอบที่มาสายเกิน 30 นาทีเข้าห้องสอบ ผู้เข้าสอบที่มาสาย ภายใน 30 นาทีหลังจากที่เริ่มสอบไม่ว่ากรณีใดๆ จะไม่ได้รับการต่อเวลาสำหรับการสอบในวิชานั้นๆ
ข้อปฏิบัติของกรรมการคุมสอบในระหว่างการสอบ 1. ห้ามกรรมการคุมสอบแก้ไขแบบทดสอบ หรืออธิบายใดๆเพิ่มเติมจากคำชี้แจงในแบบทดสอบ เว้นแต่จะได้รับแจ้งจากหัวหน้าสนามสอบ 2. ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบนำแบบทดสอบและกระดาษคำตอบออกไปจากห้องสอบ แบบทดสอบถือเป็นเอกสารลับทางราชการและเป็นสมบัติของสทศ.
3. ห้ามผู้เข้าสอบและกรรมการคุมสอบจดบันทึกข้อความใดๆออกจากห้องสอบเป็นอันขาด 4. ห้ามกรรมการคุมสอบทำสำเนาแบบทดสอบโดยวิธีการถ่ายภาพ ถ่ายเอกสาร และวิธีการอื่นๆโดยเด็ดขาด 5. ห้ามกรรมการคุมสอบใช้โทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์สื่อสาร และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด 6. กำกับการสอบในห้องสอบตลอดเวลา ยกเว้นมีเหตุสุดวิสัย จะต้องมีกรรมการอย่างน้อย1คนอยู่ในห้องสอบ 7. งดทำกิจกรรมที่อาจส่งผลให้เกิดการทุจริต หรือรบกวนผู้เข้าสอบ เช่น พูดคุยเสียงดัง เล่นไลน์ เล่น Facebook ทำงานส่วนตัว อ่านหนังสือ เป็นต้น 8. ประกาศเวลาให้ผู้เข้าสอบทราบในแต่ละวิชาดังนี้ ครั้งที่ 1 เมื่อการสอบผ่านไป 1 ชั่วโมง ครั้งที่ 2 ก่อนหมดเวลาสอบ 5 นาที ครั้งที่ 3 เมื่อหมดเวลาสอบ และเมื่อหมดเวลาสอบแล้ว กรรมการคุมสอบต้องทำอย่างไรบ้าง ไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อหมดเวลาสอบ 1. ประกาศให้ผู้เข้าสอบวางดินสอหรือปากกาและหยุดทำแบบทดสอบ และตรวจสอบความเรียบร้อยของกระดาษคำตอบ 2. ให้ผู้เข้าสอบวางกระดาษคำตอบบนแบบทดสอบ 3. ห้ามผู้เข้าสอบลุกจากที่นั่ง จนกว่ากรรมการคุมสอบจะอนุญาต 4. กรรมการคุมสอบตรวจสอบการกรอกข้อมูลของผู้เข้าสอบบนปกแบบทดสอบ การกรอกข้อมูลและการระบายบนหัวกระดาษคำตอบให้ครบถ้วนและถูกต้อง ควรกรอกข้อมูลและควรระบายบนหัวกระดาษคำตอบให้ครบถ้วนและถูกต้อง 5. กรรมการคุมสอบคนที่ 1 เก็บกระดาษคำตอบ กรรมการคุมสอบคนที่ 2 เก็บแบบทดสอบ 6. เมื่อเก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบเรียบร้อยแล้ว ประกาศให้ผู้เข้าสอบ ลุกออกจากห้องสอบอย่างเป็นระเบียบ 7. กรรมการคุมสอบ ตรวจสอบจำนวนและความถูกต้องของแบบทดสอบ และบรรจุลงซอง 8. กรรมการคุมสอบ ตรวจนับจำนวนกระดาษคำตอบ เทียบกับใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2และตรวจสอบการกรอกข้อมูลบนกระดาษคำตอบ 9. ใช้ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2ที่ระบุ สำหรับสนามสอบใช้หุ้มกระดาษคำตอบ และส่งคืนสทศ หุ้มกระดาษคำตอบทั้งหมด ใช้กระดาษแข็งปิดด้านบน ล่าง และบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบ และกรอกข้อมูลบนซองกระดาษคำตอบให้เรียบร้อย โดยยังไม่ต้องปิดผนึกซองกระดาษคำตอบ 10. นำซองแบบทดสอบ ซองกระดาษคำตอบ และเอกสารการสอบ ส่งกรรมการกลาง 10.1 ซองกระดาษคำตอบ ซึ่งภายในจะประกอบด้วย 1. กระดาษคำตอบที่มีจำนวนครบถ้วน ทั้งของผู้เข้าสอบและผู้ขาดสอบ ตามใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2 2. ใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ2จำนวน1แผ่นที่ใช้หุ้มกระดาษคำตอบ 3. เทปกาวพิเศษแบบทำลายตัวเอง 10.2 ซองแบบทดสอบ ซึ่งบรรจุแบบทดสอบที่มีจำนวนครบถ้วนตามที่ระบุไว้บนหน้าซองแบบทดสอบ 11. กรรมการคุมสอบ รอให้กรรมการกลางตรวจนับจำนวนและความถูกต้องของกระดาษคำตอบให้เรียบร้อย จึงให้กรรมการกลางปิดผนึกซองกระดาษคำตอบ และปิดทับด้วยเทปกาวพิเศษแบบทำลายตัวเองทันที 12. รอให้กรรมการกลางตรวจนับจำนวนแบบทดสอบและเอกสารต่างๆให้เสร็จสิ้น แล้วลงชื่อใบบัญชีรับส่งแบบทดสอบ และกระดาษคำตอบระหว่างหัวหน้าสนามสอบ กรรมการกลางกับกรรมการคุมสอบ
การจัดสอบทางการศึกษาระดับชาติจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพได้นั้น กรรมการคุมสอบจะต้องทำการศึกษาและยึดมั่นในกฎระเบียบตามหลักปฏิบัติที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสทศ.ได้กำหนดเป็นแนวทางไว้ในคู่มือการจัดสอบอย่างจริงจังนะคะ และเมื่อกรรมการคุมสอบมีความเข้าใจถ่องแท้ในบทบาทหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง ประกอบกับมีวินัยอย่างเคร่งครัดแล้วก็คะแนนที่ได้จากการสอบในครั้งนี้จะเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ และนำไปใช้ในการพัฒนาการศึกษาของประเทศต่อไป ในการบริหารการทดสอบให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนั้น นอกจากกระบวนการทำงานของกรรมการคุมสอบที่กล่าวมาแล้วหัวใจสำคัญที่กรรมการคุมสอบต้องมีความรู้ ความเข้าใจ และต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ได้แก่การแจก การเก็บแบบทดสอบและกระดาษคำตอบ ในส่วนของแบบทดสอบที่ใช้ในการสอบ O-NET แบบทดสอบที่ใช้ในการสอบ O-NET มีหลายชุดข้อสอบ และมีรหัสชุดข้อสอบที่แตกต่างกัน โดยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีแบบทดสอบจำนวน 6 ชุดและมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีแบบทดสอบจำนวน 2 ชุด ซึ่งแบบทดสอบได้จัดเรียงสลับชุดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว กรรมการคุมสอบต้องแจกแบบทดสอบและกระดาษคำตอบตามลำดับเป็นรูปตัว U โดยเรียงลำดับที่นั่งสอบจากน้อยไปหามาก เรียงจากอันดับ 1 ถึง 30 ต่อไปเราไปติดตามชมวิธีปฏิบัติของกรรมการคุมสอบในกรณีต่างๆที่จะเกิดขึ้นดังต่อไปนี้ค่ะ
วิธีปฏิบัติกรณีนักเรียนขาดสอบ ระหว่างการสอบ กรณีมีผู้ขาดสอบ ให้กรรมการคุมสอบปฏิบัติดังนี้ 1. เขียนคำว่า ขาดสอบ ด้วยปากกาแดงลงในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ ในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2ทั้งสองแผ่น 2. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่อง ขอ ขาดสอบ บนกระดาษคำตอบสทศ1 3. ลงชื่อกรรมการคุมสอบทั้งสองคน บนกระดาษคำตอบของผู้ขาดสอบ 4. เก็บกระดาษคำตอบเรียงตามลำดับเลขที่นั่งสอบ ใส่รวมกับกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบ และส่งให้สทศ วิธีปฏิบัติกรณีที่กระดาษคำตอบแบบลงข้อมูลไม่ตรงกับผู้เข้าสอบหรือชำรุด ฉีกขาด ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่อง ย ยกเลิก ในกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูล และลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน 2. ให้กรรมการคุมสอบนำกระดาษคำตอบสำรองมาให้ผู้เข้าสอบ 3. ให้กรรมการคุมสอบกำกับผู้เข้าสอบ กรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ 3.1 กรอกชื่อนามสกุล กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อสนามสอบ กรอกห้องสอบ กรอกวันที่สอบด้วยปากกา 3.2 ลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ วิธีปฏิบัติกรณีมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ผู้เข้าสอบที่ไม่มีชื่อในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบสทศ2เมื่อได้รับการตรวจสอบว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นนั้นเป็นที่เรียบร้อย ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ 1. ให้เข้าสอบโดยนั่งในลำดับที่ต่อจากคนสุดท้ายในห้องสอบสุดท้าย 2. ใช้แบบทดสอบสำรองและกระดาษคำตอบสำรอง และลงชื่อในใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษสทศ3 3. ให้กรรมการคุมสอบกำกับผู้เข้าสอบ กรอกข้อมูลเรียงตามลำดับดังนี้ 3.1 กรอกชื่อนามสกุล กรอกเลขบัตรประชาชน กรอกชื่อสนามสอบ กรอกห้องสอบ กรอกวันที่สอบด้วยปากกา 3.2 ลงลายมือชื่อในช่อง ลายมือชื่อผู้เข้าสอบ 4. ให้กรรมการคุมสอบใช้ดินสอดำ 2B ระบายในช่องพอ ผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ และลงลายมือชื่อของกรรมการคุมสอบทั้งสองคน วิธีการบรรจุกระดาษคำตอบใส่ซอง 1. รวบรวมและนับจำนวนกระดาษคำตอบทั้งหมดว่าครบ 30 แผ่น ยกเว้นห้องสอบสุดท้าย และกรณีมีการใช้กระดาษคำตอบสำรอง 2. เรียงลำดับกระดาษคำตอบจากเลขที่นั่งสอบน้อยไปมากตามลำดับ โดยตรวจสอบให้ตรงกับใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ 2 3. นำกระดาษคำตอบที่ตรวจสอบแล้ว หุ้มด้วยใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบ สทศ 2 แผ่นที่ใช้หุ้มกระดาษคำตอบ ระบุสำหรับสนามสอบใช้หุ้มกระดาษคำตอบ และส่งคืนสทศ 4. ใช้กระดาษแข็งปิดด้านบน ด้านล่าง ก่อนบรรจุลงในซองกระดาษคำตอบ และลงลายมือชื่อให้เรียบร้อย โดยยังไม่ต้องปิดผนึกซอง 5. ในกรณีมีการยกเลิกกระดาษคำตอบแบบลงข้อมูล และใช้กระดาษคำตอบสำรอง ให้นำกระดาษคำตอบที่ยกเลิกของผู้เข้าสอบคนนั้น เรียงต่อจากกระดาษคำตอบสำรองที่ผู้เข้าสอบคนนั้นใช้ 6. ในกรณีมีผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ ซึ่งเข้าสอบในห้องสอบสุดท้ายของสนามสอบ ให้นำกระดาษคำตอบของผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ และใบเซ็นชื่อผู้เข้าสอบกรณีพิเศษ สทศ 3 บรรจุใส่ในซองกระดาษคำตอบสำหรับผู้เข้าสอบกรณีพิเศษของวิชาที่สอบ ที่สทศ.ได้จัดเตรียมไว้ให้
สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติองค์การมหาชน ขอขอบคุณศูนย์สอบ และสนามสอบทุกแห่งในความร่วมมือไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
เพื่อให้คนไทยทุกคน ทดสอบถึงการศึกษาทดสอบและประเมินผลให้คนในทุกชนชั้นเท่าเทียมกัน ศูนย์กลางทางการศึกษาเที่ยงตรงมั่นคงทุกครามาตรฐานเพื่อคนไทย